จากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ทางจังหวัดสงขลาต้องมีมาตรการเข้มงวด เช่นการห้ามการดำเนินการ หรือจัดทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการ แพร่เชื้อโรค การปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค การกำหนดมาตรการการควบคุมพื้นที่ต่างๆ ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ไม่สามารถประกอบอาชีพและหารายได้ได้ตามปกติ ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา มีอำนาจหน้าที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอ เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้กล่าวพบปะแขกผู้มีเกียรติและปล่อยขบวนรถคาราวานข้าวสารในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ครับวันนี้ก็ถือเป็นการแสดงน้ำใจ ของพี่น้องชาวท้องถิ่นนะครับโดยการนำของ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็ทีมคณะผู้บริหารรวมทั้งท่านสมาชิกสภาจังหวัด ในการที่จะนำเอา ข้าวสารนะครับไปมอบให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ของอปทต่างๆทั่วทั้งจังหวัดสงขลาแล้วก็วันนี้ทราบว่ามันเป็นเป็นล็อตแรกที่จะนำไปมอบให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งวันนี้มีทั้งสิ้น เจ็ดสิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะได้กระจายไป แล้วก็อยู่ระหว่างในการดำเนินการอีก ห้าสิบหก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับข้าวสารในวันนี้จะได้นำไปแจกจ่ายนะครับถึงประมาณ หนึ่งแสน ครัวเรือนเศษๆนะครับจำนวน สองแสน กว่าถุงนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะได้ทราบจากท่านนายกว่าจะได้ทยอย ดำเนินการกระบวนการให้ถูกต้องแล้วก็จะได้ ดำเนินการแจกจ่าย ในโอกาสต่อไปคิดว่าภายในเดือนนี้น่าจะดำเนินการแจกจ่ายได้ทั้งหมดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ พวกเราทุกคนพี่น้องชาวสงขลาทุกคน ได้มีพลังใจที่เข้มแข็งต่อสู้ฝ่าฟันให้ผ่านพ้นสถานการณ์โควิดนี้ไปด้วยกัน นะครับก็ขอให้มีความระมัดระวังดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้เป็น จุดเสี่ยงในการที่จะรับเชื้อโควิดและที่สำคัญ ไม่ให้เป็นจุดเสี่ยงในการที่จะแพร่เชื้อโควิด ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการ ต่อสู้ฝ่าฟันกันต่อไปขอขอบคุณครับ